แปลไทยโดยเพจ Manhua love ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
สิ้นเดือนกรกฎาคม ยังดีที่มาทันวันเกิดของไปเยี่ยน ไม่เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์รีบวิ่งมาที่นี่หลังจากสำรวจมลพิษทางน้ำเสร็จ จบกัน ทำไมวันนี้ไปเยี่ยนมาถึงที่นี่เร็วจัง หลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าก่อนดีกว่า ก็จะได้เซอร์ไพรส์ <laughs> ทำไมยังไม่เข้ามาอีกนะ มาแล้ว ตอนเนี้ยเซอร์ไพรส์ เอ๊ะ แอบมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นลับหลังฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> สนุกอยู่คนเดียวไม่สู้แบ่งปันให้คนอื่นสนุกด้วย เริ่มถ่ายทอดสด อ่าไอ้วันนี้เห็นสาวสวยถ่ายทอดสดเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยชิบหายจากอนาจารที่ไม่มีประโยชน์เตือนสแปมเตือนสแปม เงียบไปเลยถ่ายทอดสดแค่แป๊บเดียวก็มีคนเข้ามาดูเป็นร้อยแล้ว <laughs> เทียน เออเทียนเทียน เลียเลียไม่นึกเลยว่าคุณชายที่จะช่างเล่นขนาดนี้ เว้ยขืนพูดต่อไปมีหวังถูกสแปมจริงแน่ เอาละเอาละจากนอกใจแฟนเก่าของฉัน ฉันขอไลค์ทุกคนเห็นเท่านี้แล้วนะ บ๊ายบาย เอ๊ะจะจะจะไปไกลกัน เตียเตียฉัน หุบปาก ฉันว่านายดูเหมือนคางคกนอนกับกบจริงๆ <laughs> หน้าตาแย่แถมยังไม่รู้จักพออีก ฮะ หล่อนเป็นแฟนของนายจริงเหรอ ปฏิกิริยาไม่เหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเลย สีหัวไปซะ ต้วนชิงอู ฮัลโหล ที่รักในที่สุดตัวก็เลิกกันสักที วันนี้เจอกันที่เดิมหน่อยมา ตูตูด เออยีบ้านี่ ข้อความ ฉันคือจี้เฉิงกำลังรอเธอที่ร้านกาแฟข้างล่างตึก ที่เฉิงเหรอ หน้าเล็กของจี้ไปเยี่ยนน่ะเหรอ คุณนาจี้สวัสดีค่ะ คุณนาจี้ <laughs> พวกเราเข้าเรื่องกันดีกว่า ฉันต้องการให้คุณลบวิดีโอต้นฉบับออกซะ ทำไมคะ ที่ไปเยี่ยนขอร้องคุณมาเหรอ พวกนายทุนอย่างคุณน่ะไม่ใช่กังวลเรื่องผลประโยชน์มากที่สุดหรอกหรือไง ถ้าฉันลบวิดีโอไป ฉันจะได้อะไรล่ะ อืม หนึ่งล้าน <laughs> นี่เองแค่ราคาหนึ่งในห้าในใจของฉันนั่นเนี่ย หรือจะพูดว่าคุณหนูโจเลือกฉันก็ได้นะ <laughs> คุณนะจี้ใช้อะไรมาคิดว่าระหว่างหนึ่งล้านกับคุณ ฉันจะเลือกคุณล่ะ คุณหนูโจไม่เข้าใจข้อที่ว่าใช้เบ็ดยาวตกปลาใหญ่เลย ปลาใหญ่ <laughs> ฉันว่าคุณเป็นวาฬเพชฌฆาตมากกว่านะ จริงไงฉันก็มองทะลุปลุกโปร่งจากตัวไปเยี่ยนแล้ว ว่าตระกูลจี้เนี่ยไม่มีผู้ชายดีๆอยู่สักคนเลย งั้นเหรอ คุณหนูโจไม่ใช่แฟนสาวของที่ไปเยี่ยนแล้วงั้นก็ไม่ต้องเรียกว่าคุณน้าเพื่อกระชับความสัมพันธ์หรอก กระชับความสัมพันธ์เหรอ ฉันจำได้ว่าปีนี้คุณน้าจะสามสิบแล้ว โตกว่าฉันตั้งแปดปี เรียกว่าคุณน้าก็ไม่เสียหายอะไร เทียบกับคุณน้าไม่สู้คุณดูโจ เรียกว่าพี่ชายจะดีกว่าไหม หมอเนี่ยมียางอายบ้างไหมเนี่ย คุณหนูโจ อนาคตของพวกเรายังอีกยาวไกล เทียนเทียน เธอมาเลทมากนะ ต้องดื่มใส่โทษแก้วหนึ่งเลยนะ เพิ่งเอารูปที่ถ่ายเมื่อคืนแล้วออกมาให้หัวหน้าทีมก็เลยช้านิดหน่อยอะ คือรูปที่โรงงานอะไรสักอย่างแอบทิ้งน้ำเสียบนภูเขาใช่หรือเปล่า เอาเธอรู้ได้ยังไงอะ ทวนชิงอู่ตัวจริง เพราะมันคืออันดับคนหายอดฮิตนะสิ ไม่คิดว่าครั้งนี้หัวหน้าทีมจะมีประสิทธิภาพเร็วขนาดนี้ ฉันติดตามข่าวนี้มาครึ่งเดือนแล้ว เมื่อวานพอได้รับข่าวจากวงใน กระโปรงยังไม่ทันได้เปลี่ยน ก็ต้องไปที่หมายเลย โชคดีที่รูปทั้งหมด ถูกฉันแย่งสิทธิ์ไปเฉพาะตัวไปแล้ว เทียนเถียนจะเลิกกับที่ไปเยี่ยนแล้วจริงเหรอ ก็ถูกฉันจับได้คาหนังคาเขาบนเตียง ถ้าไม่เลิกกันก็ต้องรอให้ฉลองปีใหม่ด้วยกันหรือไง แต่ว่าฉันมีอย่างหนึ่งที่จะทำให้เธอมีโอกาสแก้แค้นผู้ชายสารเลวนะ ในเมื่อที่ไปเยี่ยนนอกใจ งั้นเธอก็นอกใจไปกับคุณน้าของเขาเพื่อลบล้างความอัปยศสิ <laughs> เออฉันไปห้องน้ำก่อนนะ งั้นเธอก็นอกใจไปกับคุณน้าของเขาเพื่อลบล้างความอัปยศสิ เฮ้ยยายบ้านี่นะ พี่สีนี่คือผู้หญิงที่แฉเรื่องของเราครับ พี่สีงั้นเหรอ จะเคร่งขนาดนี้ทำไมคงไม่ใช่เรื่องรูปหรอกใช่ไหม ฉันโทรให้พวกเขาเผยแพร่ข่าวไปแล้วล่ะ นักข่าวจากบริษัทข้างๆก็ถ่ายรูปโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียอย่างผิดกฎหมาย และเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวไป วันต่อมาเขาก็ถูกแก้แค้นโดยการขู่บังคับให้ถ่ายรูปโป๊เปลือย เฮ้ ช่วงเวลาอันตรายรักษาชีวิตไว้สำคัญกว่า เชิญ ข่าวถูกแพร่ออกไปแล้วเรื่องของฉันเกิดการสูญเสียแล้วจะทำยังไง งั้นก็ต้องรีบหยุดให้ทันถึงจะถูก กระถางธูป คนฉลาดกลับตกเป็นเหยื่อความฉลาดของตัวเองจริงๆ ไม่ใช่ชา แต่เป็นที่ธูป แย่แล้ว ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็ว พวกไร้ประโยชน์มืออะไรอยู่วะ รีบตามไปสิ มีแค่ประตูหนีไฟชั้นเนี้ยเท่านั้นที่เปิดอยู่ มีคนตามมาแล้ว ต้องรีบหลบให้ไว ประตูเปิดอยู่ เยี่ยมเลย จิบหายนางบ้านนั่นไปหลบอยู่ที่ไหนแล้ว ฉันจะกดที่ฉันนี่เอ็งไปดูที่อื่นปะ ร่างกายเริ่มร้อนฉันต้อง คุณดูโจ ชี้เฉิง ในเมื่อที่ไปเยี่ยนนอกใจงั้นเธอก็นอกใจไปกับคุณน้าของเขาเพื่อลบล้างความอัปยศสิ โจจินเทียนเธอรู้หรือเปล่าว่าทำอะไรอยู่ แต่โดนวางยาเลย นาจีช่วยฉันหน่อยสิคะ โจจินเทียนดูสิว่าฉันคือใคร คุณนาจี โจจินเทียนจะไม่ว่าเธออายุฉันก่อนเองนะ อืม เอ๊ะ เอ๊ะทำไมข้างๆมีมีผู้ชายนอนอยู่คนหนึ่งเนี่ย สิ่งมีชีวิตใช่ไหมทำไมตัวถึงเย็นขนาดนี้แถมยังไม่ขยับอีกด้วย คงยังไม่ตายหรอกนะ เอ๊ะ เอ๊ะชิชิชิเฉิง เหมือนว่าฉันจะเป็นคนเริ่มเองซะด้วย ตรงตัวต้นชิงอู่นั่นเลย ยังจำได้ด้วยเลย จะจะจำอะไรได้ คงไม่ใช่ว่าจะให้ฉันรับผิดชอบนะ งั้นก็ทบทวนอีกครั้งสิ อ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในเวลาฉันก่อนฉันคิดออกแน่ เฮ้ย ไม่ว่ายังไง คนเขาก็เป็นน้าของแฟนเก่า แบบเนี้ย ตอนเนี้ยใครก็พูดอะไรนะ อืม ในหัวฉันนะ ขอลงโทษในการลากตัวไปหั่นศพ เดี๋ยวทำมาสูงส่ง เออเสียงประตู ไม่ใช่หรอกมั้ง ออกไปอย่าไม่แสดงว่ารับผิดชอบอะไรเนี่ยเลย ฉันดูแล้วเชื่อว่าตระกูลที่ไม่มีคนดีๆสักคนเลย เดี๋ยวเถียงครั้งนี้เธอได้ข่าวใหญ่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะมีคนจากสำนักมาบันทึกคำให้การของเธอนะ ได้ค่ะหัวหน้า ไม่นึกเลยว่าบทความการปล่อยน้ำเสียผิดกฎหมายนี้ยังเป็นกระแสอยู่ เริ่มตรวจสอบเร็วขนาดนี้แล้ว คุณโจจินเจียนใช่หรือเปล่า ครั้งนี้ไม่ว่าจะไม่ได้คุณไปให้ปากคำที่โรงพักแต่รบกวนคุณพูดความจริงมาด้วยนะครับ ฉันไม่ได้เป็นพยานในคดีนี้หรอกเหรอ พวกเราดำเนินการตรวจสอบน้ำเสียอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่โรงงานเพียงแค่เทน้ำประปาออกมาบางส่วนเท่านั้น ไม่นับว่าเป็นการปล่อยทิ้งที่ผิดกฎหมาย จะไปเป็นน้ำประปาไปได้ยังไง ใครมันจะไปเทน้ำเป็นสี่ห้าถังบนภูเขาดึกๆดื่นๆได้ ตอนนี้ผู้รับผิดชอบของโรงงานฟ้องคุณในข้อหาหมิ่นประมาท พวกเรามาที่นี่ก็เพราะต้องการจดบันทึกครับ คุณโจเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแปลกใจไปละ เจอกันหน่อยสิ มาคุยกันดีๆ ได้สิ จริงๆแล้ว เรื่องนี้ก็จะว่าจะไม่มีทางหนีทีไล่เลยนะ ก็แค่ฉันไม่ฟ้องเธอก็ได้แล้ว โรงงานนี้ฉันเป็นแค่ตัวแทนจัดการเท่านั้น ไปหาที่เฉิงเจ้านายของฉันดีกว่า ทั้งหมดแค่เขาพูดก็จบ เจ้านายคือชี่เฉิงงั้นเหรอย่าเจอห้องทำงานประธาน ฉันรู้แล้วเชื่อว่าพวกเขาต้องรวมหัวกัน เริ่มกดราคาครั้งสุดท้ายกันเถอะ ครับ อ่าสวัสดีค่ะคุณอาจี คุณหนูโจมีธุระอะไรเลย คุณน้าถอนฟ้องได้ไหมคะ คุณหนูโจไม่ใช่ก็เคยพูดว่านักลงทุนชอบเน้นผลประโยชน์ไม่ใช่เหรอ ฉันถอนฟ้องแล้วฉันได้ประโยชน์อะไรเลย ฉันไม่มีเงินแล้วนะ มีแค่ตัวเท่านั้น งั้นก็ตัวแล้วกัน ฉันถูกวางยาและมีคนตามฉันมาด้วย ประตูบันไดชั้นสิบสองเปิดอยู่ มีแค่ห้องคุณเท่านั้นที่ไม่ได้ล็อก ตอนนี้มาพูดอีกว่าต้องการฉัน คุณอาจี้ คุณตั้งใจทำอะไรกับฉันกันแน่ ถ้าหากว่าฉันบอกว่าฉันแอบรักเธอล่ะ ผิวหน้าบางขนาดนี้ ทำไมตอนที่คุยเมื่อกี้นี้หน้าถึงไม่แดงล่ะ เออพูดเรื่องแก่ของนาจี้มาเถอะค่ะ แต่งงานกับฉันนะ แต่งเชี่ยอะไรล่ะ เออแต่แต่เชี่ยอะไรล่ะ โจจินเทียนห้ามพูดคำหยาบนะ <laughs> ไปดูสิทนายกำลังเร่งร่างข้อตกลงเธอยังต้องการอะไรสามารถเสนอได้นะ หรือเพราะเรื่องเมื่อคืนนี้คุณต้องการให้ฉันรับผิดชอบเหรอ คุณนายจี้จริงๆแล้วพวกเราเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ มันค่อนข้างเปิดกว้างแล้วนะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานโทษที่ฉันทำอะไรโดยไม่มีสติก็แล้วกัน ทำให้คุณต้องออกแรงเยอะขนาดนั้นฉันขอโทษนะ งั้นเหรอเธอเคยเปิดกว้างกับใครด้วยงั้นเหรอ ฮ่าฉันดูก็ตกลงดีกว่า ฝ่ายกสามารถใช้บัตรเครดิตเสริมของฝ่ายกได้อย่างอิสระ บัตรเครดิตของจี้เฉิงเป็นแนวไหนกันนะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้า วี ไอ พี ค่ะ ว้าวเท่จังเลย ไม่เพียงแค่วงเงินไม่จำกัด ไม่ว่าไปที่ไหนก็ได้ริมรสการต้อนรับแบบ วี ไอ พี คุณนายจี้ใจกว้างเกินไปแล้ว คุณทำแบบนี้เหมือนกับหาภรรยามาแต่งงานด้วยที่ไหนกัน เหมือนบูชาพระมาละสิไม่ว่า นั่นเธออยากเป็นพระองค์นี้หรือเปล่าล่ะ แต่ว่านี่มันเหมือนได้ค่าตอบแทนโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสิ ข้อตกลงนี้ไม่ต่างอะไรจากสัญญาขายตัว ถ้าหากว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่เหมาะสมจะไม่มีทางตอบตกลง เพราะเพียงแค่จะให้คุณถอนฟ้องหรอกนะ ฉันต้องการภรรยาคนหนึ่งที่ออกนอกหน้าได้ เพื่อที่จะหลบเลี่ยงการแต่งงานจากครอบครัวของฉัน แล้วเธอก็เป็นผู้หญิงที่หลานชายของฉันชอบพอดี ดังนั้นเธอจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของฉัน ที่ไปเย็นเหมือนเคยบอกว่าที่บ้านจี้เฉิงไม่ได้รับความชอบจากผู้เฒ่าจี้ เพิ่งจำความได้เขาก็ถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำแบบปิด แล้วก็มีข่าวลือว่าคุณพ่อจี้ไม่ต้องการให้จี้เฉิงดูแลบริษัท รอให้จี้ไปเย็นเล่นสนุกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเป็นทายาทของกรุ๊ป เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะใช้เรื่องนี้แก้แค้นจี้ไปเย็นเพื่อเติมเต็มความอิจฉาที่อยู่ในใจเขา คุณหนูโจร่วมมือกับฉันต้องไม่มีข้อผิดพลาดแน่ ถ้าเธอต้องการทำงานเป็นนักข่าวที่ดี ย่อมทำให้ผู้มีอำนาจจำนวนมากขุ่นเคือง ต้นไม้ใหญ่แบบฉัน จะเป็นร่มปกป้องที่ตรงพลังของเธอ ไม่ว่าเหตุผลของเขาจะเป็นจริงหรือไม่ มีที่เฉิงที่เป็นที่พึ่งเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนั่นแหละ ยิ่งไปกว่านั้น คุณน้าเล็ก ฮู้ฮู้ อืมฉันมีเงื่อนไขอีกหนึ่งข้อ ว่ามา หากคุณวางแผนอะไรกับฉันอีก คืนนี้ไปทานข้าวที่ตระกูลจี้กับฉัน โอเค คุณนาจี้ บ๊ายบาย ห้องทำงานหัวหน้า รุ่นพี่คะ ตามหาฉันเหรอ ใครเป็นรุ่นพี่ของเธอกัน ชวิเชอ ฉันจะรู้ได้ไงแล้วว่าอีกฝ่ายประสาทเสียกันล่ะ กลางค่ำกลางคืนไปรดน้ำต้นไม้บนภูเขาน่ะ อีกอย่างตาบ้านั่นก็ข้อมูลเป็นเรื่องจริงมาตลอด ฉันเลยไม่ได้ตรวจสอบสิ่งที่เทออกมาจากถังเลย อย่าข้ออ้างสะเพร่าคือสะเพร่า มีข่าวมาที่ต้องการให้เธอไปสืบ เธอมาดูหน่อยสิ เป็นวิดีโอจากบัญชีที่ไม่ระบุตัวตน เราว่าอีกฝ่ายคงเห็นการค้นหายอดฮิตของเราเมื่อคืนนี้ ถึงได้รู้เกี่ยวกับสตูดิโอหวังว่าเราสามารถเข้าไปในวิทยาเขตเพื่อตรวจสอบได้ ฉันจะส่งข้อมูลโรงเรียนไปที่อีเมลของเธอทีหลัง ขั้นตอนการรับเข้าเรียน ฉันทำให้เธอเรียบร้อยแล้ว ฉันอายุยี่สิบสองปีแล้วนะ ให้ไปเรียนมันเหมาะสมเหรอเนี่ย ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องรายงานของเธอ ที่หักหน้าสตูดิโอนี่เลยเนี่ย คิดซะว่าชดใช้ความผิดก็แล้วกัน จริงด้วย เธอนี่มีความสามารถเหมือนกันนะทำให้อีกฝ่ายถอนฟ้องเองซะด้วย ฉันนะตั้งใจจะไปโรงพักเพื่อช่วยเธอแก้ปัญหาเรื่องบำบัดน้ำเสียซะหน่อย นั่นเพราะว่ารุ่นพี่สอนมาดียังไงล่ะ ประสิทธิภาพทางงานของจี้เฉิงสูงขนาดนี้เชียว คงไม่ใช่ว่าคิดทำให้ฉันตกใจกลัวตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มนะ อีกเดี๋ยวก็รอให้แฟนเก่าของฉันเรียกฉันว่าน้าสะใภ้ด้วยความเคารพและสุภาพแล้ว คืนนี้ต้องชำระล้างความอัปยศดีๆสักหน่อยแล้ว